วันนี้ทางอำเภอได้ออกหน่วยเคลื่อนที่เพื่อบริการแก่ประชาชน โดยตั้งศูนย์บริการที่ศาลาประชาคมภายในหมู่บ้านรุ้งเพชร วันนี้บริเวณทั้งด้านนอกและภายในศาลาประชาคม จึงมีประชาชนมาชุมนุมแออัดคึกคักเป็นพิเศษ นริศถือโอกาสในวันนี้ขอเข้าร่วมประชุมด้วย ทั้งที่ได้ข่าวมาว่านายอำเภอมีคำสั่งลับๆห้ามหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนโครงการบูรณะเมืองโบราณในหมู่บ้านรุ้งเพชร หนุ่มนักโบราณคดีได้เข้าไปนั่งรวมกลุ่มอยู่กับผู้เข้าประชุมคนอื่นๆ ภายในศาลาประชาคมแต่เช้า และแล้วต้องรีบหันไปมองสาวสวยที่เดินเข้ามาร่วมประชุมด้วยอย่างสงสัย คุณ เขาลืมตัวไปพักหนึ่ง เมื่อพยาบาลสาวที่เข้ามานั่งเก้าอี้แถวหน้า ห่างจากเขาไปเล็กน้อย ทั้งรูปร่างหน้าตาช่างละม้ายคล้ายเทวีสวรรค์ จนเขาต้องมองแล้วมองอีกเพื่อให้แน่ใจ แค่เธอหันมายิ้มตอบเท่านั้น หนุ่มนักโบราณคดีถึงกับตะลึงเข้าใจทันทีว่าเทวีสวรรค์มาเป็นกำลังใจให้เขา กำลังจะย้ายที่ไปนั่งใกล้เธอ ก็ต้องรีบหันไปมองทางด้านหลัง เมื่อเห็นรอยยิ้มดีใจของกลุ่มคนพร้อมคำกับคำทักทาย สวัสดีครับ เออ คุณ เสียงชาวบ้านทักทายนริศก่อน และเสียงผู้หญิงทักทายเขาด้วยอาการตื่นเต้น ปนกริ่งเกรงตามมา คุณเทวดา จากนั้นก็มีชายหญิงกลุ่มใหญ่ คนแก่คนหนุ่มคนสาว ลูกเล็กเด็กแดง ที่อยู่นอกประตูศาลาก็แย่งกันเข้ามาในศาลา ที่เข้ามาไม่ได้ก็ชะเง้อชะแงอยู่นอกศาลาอีกมากมาย พอนริศเห็นชายชราที่เดินแทรกกลุ่มคนเข้ามา แล้วมาหยุดยืนอยู่ด้านหน้าใครๆ เขารีบยืนขึ้นยกมือไหว้ทักทาย จำได้ว่าเป็นหมอพื้นบ้านที่เทวีสวรรค์เคยพาเขาไปพบในวันนั้น ชายชรายืนเก้ๆกังๆ เอ่ยทักทายนริศตะกุกตะกัก เออ คุณ คุณ คุณนริศ หมอพื้นบ้านเรียกชื่อนริศด้วยสีหน้าดีใจปนหวั่นเกรง สายตามองนริศหวาดหวาด เช่นเดียวกับสายตาของผู้คนที่ยืนรายล้อมรอบกายเขาอยู่ คือ คือพวกเราเอา เอารายชื่อเจ้าของที่ดินลงลายมือยินยอมให้ ให้ทางการเข้าไปสำรวจสร้างเมืองโบราณครับ นริศ รับม้วนกระดาษแผ่นนั้นด้วยความปิติยินดียิ่งไม่น่าเชื่อชาวบ้านจะให้ความร่วมมือกับเขารวดเร็วเช่นนี้ ขอบคุณครับพ่อหมอและคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านครับ นริศกล่าวพร้อมคลี่กระดาษม้วนนั้นออกดูเป็นสัญญายินยอมของชาวบ้านจริงๆเจ้าของที่ดินห้าสิบสี่รายได้ลงชื่อยินยอมครับ แต่มีสามรายที่ไม่ยอมเซ็น หมอพื้นบ้านมีสีหน้าดีขึ้นพูดได้คล่องกว่าเดิมจนมีผู้ยืนข้างๆกล้าพูดกับนริศบ้างหมอผีคงกับแม่นายไร่ชาและอาจารย์ทวิต หญิงวัยกลางคนที่เรียกนริศเป็นคุณเทวดายืนอยู่ด้านหน้ากับหมอพื้นบ้านพูดออกมาก่อนใครจากนั้นก็มีใครต่อใครกล้าพูดขึ้นมาบ้าง คุณนริศเป็นเทวดาหรือคนอย่างเราจ๊ะ ผมว่าคุณคงเป็นเทวดาจำแลงกายมา ผู้ที่ได้รับฉายาหมอพื้นบ้านเอ่ยเสริมดูเป็นกันเองขึ้น ไม่เช่นนั้นคงไปพบผมตอนดึกไม่ได้ใครก็ไม่กล้าขึ้นไปหาผมหรอก หาทางเดินขึ้นไปบ้านผมลำบากเป็นทางเดินแคบๆยังวนไปมาตามต้นยาที่ปลูกเต็มไปหมดกลางวันยังมีคนเดินหลงเลย หลายคนก็กระซิบกระซาบถามกันดังเล็ดลอดออกมาเป็นเทวดาหรือคนนริศแอบได้ยินถึงกับยิ้มกว้างเมื่อนึกถึงเทวีสวรรค์ที่ช่วยเขาทำงานนี้จนสำเร็จพอนึกขึ้นได้จึงรีบหันกลับไปมองแต่ต้องขยี้ตาหลายครั้งเพราะพยาบาลสาวที่เขาเห็นเมื่อสักครู่กลับกลายเป็นคนละคนกันทั้งรูปร่างและหน้าตา แสบนักคุณเทวีนริศนึกเคืองนิดๆขำหน่อยๆกับนิสัยแสนซนไม่ยอมเลิกของสาวสวรรค์ แล้วต้องรีบปรับสีหน้าเมื่อหันกลับมาฟังหมอโกไสที่ยังพูดต่อไม่จบ พอคุณขอตัวกลับผมไม่เห็นประตูเปิดด้วยกลอนประตูก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมผมงงจริงๆผมนั่งคุยกับคุณอยู่นานต้องขอโทษไม่ได้เอาน้ำหรืออะไรมาต้อนรับคุณให้สมเกียรติไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับที่พ่อหมอและทุกๆท่านได้ร่วมมือกันอนุรักษ์เมืองโบราณแห่งนี้ไว้ครับ แล้วการสนทนาระหว่างนริศกับชาวบ้านต้องยุติลงเมื่อเสียงจากไมโครโฟนดังแทรกขึ้นมาบอกว่าใกล้จะถึงเวลาประชุมแล้วขอเชิญเฉพาะท่านที่เชิญเข้าร่วมประชุมเข้ามานั่งในศาลาได้เท่านั้น และเมื่อถึงเวลาประชุม พอวาระการประชุมอื่นๆผ่านไปโครงการของนริศก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดโดยมีนายอำเภอที่เคยยับยั้งโครงการนี้กลับพูดสนับสนุนนริศ ในที่ประชุมอย่างไม่น่าเชื่อชาวบ้านก็เห็นด้วยจนเลิกประชุม พอเห็นชาวบ้านเดินผ่านหน้าบ้านไปเป็นกลุ่มๆ จอมขมังเวทหมอผีคงก็รู้ว่าชาวบ้านประชุมกันเสร็จแล้ว จึงเรียกหาวิญญาณยายแก้วทันที อยากรู้เรื่องนริศคุยกับชาวบ้านในที่ประชุมว่าอย่างไร เพราะเขาส่งยายแก้วไปประชุมแทน แต่ก็ไม่เห็นยายแก้ว ไม่ได้กลิ่นด้วย ถึงกับเดือดดาลว่ามันไปไหน ไม่ได้กลิ่นด้วย หรือว่ามันยังไม่กลับ นึกแล้ว หมอผีคงใจหายวาบ กลัวยายแก้วจะหนีไป จะหาผีเก่งกล้าสามารถอย่างยายแก้วคงหาไม่ได้ง่ายๆนัก จึงรีบคว้าย่ามที่เพิ่งปลดออกจากไหล่ วางบนพานครูใกล้ตัว ค้นหาของกุกกุกกักกักอยู่ครู่หนึ่ง พอได้สิ่งที่ต้องการก็ทั้งปลื้มใจและอุ่นใจ ยิ้มมุมปากเหยียดเหยียดก่อนวางมีดครูหรือมีดหมอ ที่ยาวไม่เกินคืบไว้บนพานไม้แกะสลัก ลงรักปิดทองที่ยกสูงกว่าพื้น ถือเป็นภาชนะพิเศษสำคัญอีกใบหนึ่ง เคียงข้างพานที่วางย่าม เพื่อรองรับของสำคัญอาชีพหมอผีโดยเฉพาะ เรียกไม่มาหรืออีผีแก้ว เดี๋ยวเห็นดีกัน หมอผีคงบ่นดังๆ ยิ้มเมี่ยมเกรียมดุดันตรงมุมปาก พนมมือยกขึ้นเหนือศีรษะ ขณะท่องคาถาบูชาครูขมุบขมิบ แล้วเป่าพรวดลงบนฝ่ามือ ตั้งสติให้นิ่ง ก่อนล้วงเอาหุ่นขี้ผึ้งคุณไสยจากกระเป๋ากางเกงออกมาวางตรงพื้น ให้ต่ำกว่าที่ตนนั่ง และต่ำกว่าพานวางมีดหมอ เป็นการข่มขวัญหุ่นขี้ผึ้งตัวนั้น จอมขมังเวท ยกมือวันทาท่องคาถาขอขมาครูบาอาจารย์ ทำปากขมุบขมิบครู่เดียว ก็หยิบมีดหมอมาถือไว้ในมือ ดึงมีดหมอออกจากฝัก หัวเราะลั่นชอบใจ มือหนึ่งจับหุ่นขี้ผึ้ง อีกมือหนึ่งยกมีดหมอ ดูคล้ายจะจ้วงแทงหุ่นขี้ผึ้งตัวนั้นอย่างแรง กลับทิ่มมีดไปที่ตัวหุ่นเบาๆ ตรงข้ามกับสีหน้าท่าทางและน้ำเสียงที่เปล่งออกมายังกับโกรธจัด อีผีแก้ว มึงมา จงมา จงมาเดี๋ยวนี้ หมอผีคงใช้มีดปลายแหลมลงอักขระ จิ้มที่หุ่นตัวนั้น แทงลงครั้งใดก็เป่าคาถาพรวดพรวด พร้อมเรียกชื่อยายแก้วให้มาไม่ขาดปาก ไม่กี่อึดใจ เสียงโหยไห้ของยายแก้วก็ดังแว่วมาแต่ไกล และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมีเงาวูบเข้ามาในห้องบูชาครู โอ้ย ข้าเจ็บ เจ็บมาก อย่าทำข้าเลย ข้ามาแล้ว หยุดเถอะ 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 มึงทำไมมาช้า ได้เรื่องอย่างไรบอกมาให้หมด เสียงหมอผีโคงดุดัน ผียายแก้วเห็นร่างหมอผีโคงสูงใหญ่กว่าลำตาล ดวงตาแดงก่ำดูน่ากลัวน่าสยดสยอง มึงบอกมา ปลายมีดจิ้มเบาๆ แต่ผียายแก้วร้องดังลั่นและโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แล้วยายแก้วก็รายงานว่า เข้าห้องประชุมไม่ได้ เพราะเทวีสวรรค์รุ่งรัศมีไม่ให้เข้า พอหมอผีคงซักถามจนรู้เรื่องว่า ผีสวยที่เขาเคยเจอคือเทวีสวรรค์ชื่อรุ่งรัศมี และเคยเป็นเจ้านายยายแก้วมาก่อน เมื่อครั้งที่ยายแก้วอยู่บนสวรรค์ จอมขมังเวทนึกถึงใบหน้านางฟ้าองค์นั้นก็ยิ้มอย่างมีเลศใน จึงวางแผนฝันเฟื่องว่าจะได้บริวารเป็นนางฟ้าที่สวยเข้าแล้ว จึงบังคับให้ผียายแก้วเล่าความลับส่วนตัวของเทวีสวรรค์มาให้หมด ถ้าไม่เล่าก็จะแทงให้เจ็บ ผียายแก้วยิ้มสะใจลึกๆ ที่มีหนทางต่อรองหมอผีโคงได้แล้ว ถ้าทำร้ายข้าอีกครั้ง พ่อหมอจะไม่ได้ความจริงจากข้า คำพูดด้วย ต้องพูดกับข้าดีๆแบบให้เกียรติกัน หมอผีโคงขำสุดๆ หัวเราะฮ่าฮ่า ผีอย่างมึงมีเกียรติด้วยหรือวะ ทุกสรรพสัตว์มีเกียรติทั้งสิ้น การดูถูกไม่ให้เกียรติใครถือว่าผู้นั้นไร้เกียรติ หมอผีคงได้ยินถึงกับสะดุ้ง เงื้อมีดหมอจะจ้วงแทงด้วยความโกรธจัด อีผีตายซาก มึงหลอกด่ากู มึงตาย ตาย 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 เย็นวันนั้น หลังจากประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายโครงการบูรณะเมืองโบราณที่ประจำอยู่ในพื้นที่เลิกแล้ว นริศจึงพาเพื่อนร่วมคณะทำงานอีกสองคนกลับเชียงใหม่ในทันที ระหว่างทาง เพื่อนร่วมงานทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนาน เรื่องที่คุยกันไม่หยุดปาก คือเรื่องที่ชาวบ้านเรียกนริศว่าคุณเทวดา ทำไปทำมาต่างถามนริศว่าเป็นหมอผีหรือเปล่า จนทำเอาชาวบ้านหวาดกลัวเขา นริศไม่ตอบ ได้แต่หัวเราะกึกกึกตลอดเวลา ทำให้เพื่อนทั้งสองยิ่งมองเขาอย่างฉงนฉงาย นริศไม่ได้ขำเรื่องที่เพื่อนทั้งสองคุยกัน เขาขำสาวสวรรค์รุ่งรัศมีที่ย่อตัวเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ นั่งอยู่หน้ารถของเขา ทำให้นึกไปถึงตุ๊กตาหน้ารถของพานินีที่เป็นเจ้าหญิงในชุดสีทอง ซึ่งเขาสงสัยน่าจะเป็นเทวีสวรรค์นี่เองที่โดนใจให้พานินีฝันถึง แล้วนำมาทำเป็นตุ๊กตา อย่าถามข้านะ ถามก็ไม่บอก เทวีสวรรค์อ่านใจเขาออกอีกแล้ว ยังส่งเสียงดังอยู่ข้างหู แซวเขาเล่น ให้เขายอมรับเป็นหมอผี ตามที่เพื่อนร่วมงานสงสัย ไม่รับ นริศเผลอตอบสาวสวรรค์ที่แซวเล่น เสียงตอบดังจนเพื่อนที่มาด้วยกันถามอย่างสงสัย กลัวพวกผมรู้หรือถึงไม่ยอมรับเป็นหมอผีเพื่อนนั่งด้านหน้าหันไปถามนริศ และยิ่งแปลกใจที่เห็นนริศคล้ายกำลังฟังใครพูดอยู่ เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวหัวเราะร่วน ซึ่งไม่ใช่กำลังฟังพวกเขาคุยด้วยแน่นอน ทำเอาเพื่อนร่วมงานทั้งสองชะโงกหน้าเข้ามาใกล้นริศพร้อมกัน อีกคนถึงกับชะโงกหน้าข้ามเบาะมาเงี่ยหูฟังนริศพูดด้วยความสงสัยจนอดใจไม่ไหวจึงถามขึ้น คุณนริศคุยกับใคร คุยกับผีที่เลี้ยงไว้หรือเปล่า เพื่อนที่นั่งด้านหน้ากับนริศ ถึงกับกระเถิบหนีห่างไปนั่งชิดติดประตูรถ คนนั่งด้านหลังชะโงกหน้าเข้าไปกระซิบเพื่อนที่นั่งด้านหน้าอย่างหวาดหวั่นให้ย้ายมานั่งด้วยกันทางด้านหลัง มาเถิดน่าผมไม่อยากนั่งคนเดียว เมื่อเพื่อนที่นั่งด้านหน้ายอมย้ายมานั่งด้านหลังด้วยกันแล้ว สองหนุ่มใหญ่จึงกระซิบกระซาบกันให้วุ่น ต่างฝ่ายต่างออกความคิดเห็น ไปคนละเรื่องเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องผีที่นิยมเลี้ยงกันเช่นกุมารทองรักยมหรือผีพราย นริศไม่สนใจที่จะฟังเรื่องของเพื่อนกำลังสนใจเรื่องที่เทวีสวรรค์เตือนเจ้าเขตเชียงใหม่ระวังตัวด้วย จะมีคนลอบทำร้ายเจ้าแค่เตือนยังไม่เอาชีวิตเจ้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตกใจตั้งสติให้มั่น ถึงอย่างไรนริศก็ตกใจอยู่ไม่น้อยนึกเป็นห่วงเพื่อนทั้งสองที่มาด้วยกันมากกว่า สาวสวรรค์สงสารคนรักจับใจจึงกล่าวปลอบใจงานอะไรก็ตามถ้าขัดผลประโยชน์ใครเข้า มักจะมีปัญหาตามมา หากยึดความถูกต้องปัญหาย่อมหมดไปเองเป็นกรรมเก่าของเจ้าด้วยต้องที่จะต้องเผชิญด้วย นริศอึ้งไปถึงอย่างไรก็เป็นหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบงานการบูรณะเมืองโบราณ เมื่อไปขัดผลประโยชน์ใครก็ช่วยไม่ได้ แต่ละฝ่ายต้องทำตามหน้าที่ของตนอยู่แล้วอย่าหวั่นวิตก จนเกินเหตุ เสียงกระซิบข้างหูเตือนมาอีก นริศ เหลือบมองตุ๊กตาข้างพวงมาลัยแวบหนึ่งเห็นเทวีสวรรค์ตัวจิ๋วน่ารักไปอีกแบบ ถึงกับยิ้มอยากอุ้มขึ้นมากอดหอมชื่นใจ อย่าคิดอะไรเลยเถิด รู้ด้วยเขาว่าทำให้ยิ้มออกได้ยิ่งได้ยินเสียงหัวเราะของเทวีสวรรค์ที่ขำเขาด้วยแล้วถึงกับมันเขี้ยวอยากช้อนตัวเธอเข้ามาแนบอกกำลังเอื้อมมือไปก็ต้องชะงัก เมื่อได้ยินเสียงดังจนหูชากำลังขับรถอย่าประมาท หยุดรถเมื่อไหร่คอยดู เขาเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันกรอดกรอด เมื่อเห็นเทวีสวรรค์ตัวจิ๋วเยื้องคลายไปมาล่อหลอก ก่อนจะส่งเสียงเตือนมาอีกครั้ง คราวนี้ทำเอาอารมณ์ที่บรรเจิดของนริศเหือดหายไปสิ้น ระวัง โค้งข้างหน้าจะเข้าเขตเชียงใหม่ จงตั้งสติให้มั่น โน่นมากันแล้ว พอเสียงที่เตือนข้างหูของเทวีสวรรค์จบลง นริศรู้สึกหวาดหวั่น พอรู้ตัวกำลังจะเผชิญกับอันตรายจริงๆ นริศก็เหมือนคนทั่วไป ทั้งตื่นตระหนกและหวาดหวั่นใจ ไม่รู้จะเผชิญอันตรายมากน้อยแค่ไหน นริศพยายามตั้งสติให้มั่น ประคองพวงมาลัยรถอย่างเต็มกำลัง กลัวจะตกใจ และแล้วก็เป็นไปตามที่สาวสวรรค์เตือนไว้ มีจักรยานยนต์ขับตามมา แล้วแซงขึ้นหน้า พอเหลียวไปมอง ก็เห็นปืนดำม่ำๆจ่อเข้ามาในรถ แล้วยิงผ่านรถของเขาไป ถึงอย่างไรเขาก็ตกใจ จนรถส่ายไปมาเหมือนจะคว่ำ สองหนุ่มนั่งด้านหลังกำลังคุยกันอย่างออกรส พากันตกใจถามให้วุ่นว่ารถเป็นอะไร เขาจึงตอบไปว่ามีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่มีอะไรแล้ว โชคยังดีที่สาวสวรรค์ได้ช่วยไม่ให้เพื่อนร่วมงานทั้งสอง ได้ยินเสียงปืนและมองเห็นคนร้าย พอเขาขอบคุณสาวสวรรค์ที่ช่วยไว้ สาวสวรรค์กลับซึมเศร้าพร้อมกล่าวว่า เจ้าไม่เป็นอะไรดีแล้ว แต่ข้าสิ คุณมีอะไร ทำไมหรือครับ ข้ายังบอกไม่ได้ แต่สัมผัสได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับตัวข้า ไม่ดียังไง คุณเทวี บอกผมสิครับ คุณเทวี นริศลืมตัวเรียกชื่อเทวีสวรรค์ออกมา ทำให้สองหนุ่มที่มาด้วยมองหน้ากันหลึกหลัก สลับกับมองด้านหลังของนริศอย่างฉงนฉงาย ที่แน่ๆ สองบุรุษเบาะหลังนั่งเบียดกันแทบจะนั่งตักกันด้วยซ้ำ